สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้สุคนนะครับเนาะครับเป็นจังไดแน่เนาะครับมื้อคืนนี่คือสิมีผู้โชคผู้หมานเนี่ยเนาะครับเนาะ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะได้เสนอไป ก็สามอาจารย์สามสำนักแหละครับ ก็มีเซียนนอนนาครับเซียนนอนนาเขา เขาเกือบมัดคู่ตัวแล้วครับ งามๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขเซียนนอนนาครับ แล้วก็มาเจเจใหญ่เมืองทองเด้อครับเด้อเจใหญ่เมืองทอง ของเพิ่นก็มาดีครับครับแค่เฮาจับบ่ถือซื่อเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้ไปก็หลุดเพิ่นก็หลุดไปครับ ก็บ่เป็นหยังมาตามต่อคือเก่าเนาะครับเนาะครับสำหรับพระเอกทางช่องเชียงยาพาเลาะก็คือปู่ขุนแหละครับปู่ขุนแตกบนล่างครับเข้าตัวเจาะพร้อมครับ งามครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับธรรมดาล่ะครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ บ่เอาแนวนอนนำตัวเลขไปได้ครับสำหรับตัวเลขคำนวณนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะ แนวทางดีๆงามๆครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดติดตามกดไลค์ครับหนึ่งไลค์มีกำลังใจครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะครับเนาะครับ กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับทางช่องนะครับเด้อครับก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ การพนันมีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับตัวเลขก็ถือว่าเป็นเลขคณิตคิดแน่ใจครับเบาสมองไปเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆแหละครับสู่กันนำกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะสำหรับ สำหรับงวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วครับเพิ่นดีใจครับ ครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนนะครับเด้อเป็นลาวพัฒนาครับ เขาไปเบิ่งตัวเลขลาวพัฒนานำ ของปู่ขุนนำกันเนาะครับเนาะครับตัวเลขงามๆของเพิ่นหมู่บ้านของเพิ่นก็แตกสะแตกไส้แตกงามครับ ครับสำหรับเลขใหญ่ปู่ขุนกับมาเรื่อยๆนะครับเด้อเพิ่นมีหลายชุดหลายอาจารย์หลาย หลายสูตรคำนวณของเพิ่นล่ะครับครับครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับบัดนี้ ครับนี่เป็น งวดเมื่อคืนนี่แหละครับสำหรับตัวเลขเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะครับของปู่ขุนครับอันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อครับเพิ่นให้มากกับ บนล่างของเพิ่นเลขจับคู่เลขวิ่นเลขเคียงของเพิ่นกับหนึ่งสองสามห้า หก แปดเก้านะครับ หกแปดเก้านาะครับเนาะมีทั้งหมดเจ็ดตัวครับรูดรูดแปดครับรูดหากับแปดเลยครับเด้อครับของเพิ่นกับเขา หาแล้วครับตัวรูดของเพิ่นครับ จับคู่มากับแม่นอีกตั้งหากครับ จับคู่มากับแม่นเต็มเต็มเลยครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับเด้อนี่ครับ หนึ่งหาครับก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ งามครับ มางวดเมื่อคืนนี่งามมาแห้งอีกต่างหากครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ นี่เป็นลาวพัฒนาครับสำหรับปู่ขุนหนึ่งห้าห้าแปด เพิ่นให้รูดหาเนาะครับเนาะห้าแปดเป็นกลมมาห้าแปดกับหกสองแหละครับ ห้าหกหกหกเก้าสามครับ ก็เลขสามตัวเพิ่นก็เก้าหนึ่งห้านะครับ เลขก็ออก สองหนึ่งห้าเนาะครับเนาะเลขสามตัวเกือบทึกครับเกือบแตกสามตัวพุ่นละครับ มางามครับสำหรับลาวพัฒนาครับ งวดวันที่สิบสองเด้อครับเด้อครับ มาแล้วครับงวดนี้ก็งวดวันที่สิบสี่แล้วครับ ของเพิ่นก็ส่งตรงมาแล้วครับ สำหรับปู่ขุนครับ เลขเพิ่นงามเนาะครับเนาะสำหรับเลขลาวออกเมื่อคืนนี่ก็ตัวนี้แหละครับ เจ็ดสองเจ็ดสอง หนึ่งห้าแหละครับ เจ็ดสองเจ็ด สองหนึ่งห้าครับ เลขล่างก็ หนึ่งห้าแหละครับเลขบนก็เจ็ดสองแหละครับ งามเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขเมื่อวานนี้ครับกับท่านส่องเชียงยาพาเลาะก็ได้เสนอไปสองอาจารย์ครับ นี่ครับสำหรับอาจารย์หนึ่งครับ นี่ครับสำหรับอาจารย์ ครูบาเซียนนอนหน้านี่ครับเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะสำหรับเพิ่นให้มาแปดกับหนึ่ง หนึ่งกับแปดล่ะครับ เลขจับคู่ของเพิ่นแปดหนึ่ง แปดสองล่ะครับแปดหนึ่งแปดสองเนาะครับเนาะอันนี้เป็นตัวเลขของ เซียนนอนหน้าของเพิ่นครับ จับคู่ก็หนึ่งสองล่ะครับเข้าหนึ่งสองเนาะครับเนาะครับเต็มๆเลยครับ หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งล่ะครับ ก็เพิ่นจับมาก็หลุดเนาะครับเนาะ มันมาออกสิบ หนึ่งห้ามันออกหนึ่งห้าเพิ่นให้มาหนึ่งสี่ครับหลุดไปแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ งามครับสำหรับเลขเซียนนอนหน้าล่ะครับ เจ็ดแปดมีเจ็ดตัวเดียวครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเจ็ดสองครับเจ็ดสองกับเขาเจ็ดสองแหละครับ หนึ่งสองเกือบแตกเมดทุกตัวแล้วครับเกือบแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับของเพิ่น ครับเขาหนึ่งเด้อครับเด้อหลุดหนึ่งกับเขาหนึ่งครับ เขาทั้งหลุดครับเจาะกับเขาเจ็ดสองเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขกับเจ็ดสองแหละครับ งามเนาะครับเนาะอันนี้เป็นของเซียนนอนหน้าเด้อครับเด้อครับ เจ็ดสอง หนึ่งห้า กับหนึ่งสี่เนาะของเราครับ มางามครับมางามครับอันนี้เป็นของ เซียนนอนหน้าครับ อันนี้เป็นของชุดของเก๋ใหญ่นะครับเด้อ เก๋ใหญ่ครับ ผู้เจ้าของเลขหุ่นเพิ่นเพิ่นให้สองสองกับหนึ่งหนึ่งแหละครับ ครับจับคู่มาหลุดเพิ่นให้แปดเนาะครับเนาะ แปดหนึ่งแปดสองกลมพร้อมแปดสองครับ <laughs> มันออกเจ็ดสองเนาะครับเนาะครับหลุดหลุดแต้มหนึ่งครับ หลุดแต้มหนึ่งบ่เป็นหยังครับ ยืนยันเลขของเพิ่นก็งามคือเก่าครับ สองหนึ่งมาสองหนึ่ง สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้าเลขสามตัวเนาะครับเนาะ ออกสองหนึ่งห้านะครับเลขสามตัว ไอ้สอง หนึ่ง ห้านี่ครับ เจ็ดสองหนึ่งห้าแหละครับ เอาเจ็ดสองหนึ่งห้า ครับเลขสามตัวนะครับเด้อครับ นี่ครับ นี่งวดมันออกมาขึ้นนี่ครับ เจ็ดสองหนึ่งห้าครับอันนี้เป็นชุดของเจใหญ่เมืองทอง ครับของเจใหญ่ ผู้เจ้าของเลขหุ้นบุละครับ สายาเพิ่นนะครับเนาะครับ ทั้งเสียนอนหน้ากับมือว่านนี่ก็ประกาศว่า สิเผาหมดสูตรทิมบุละ <laughs> คือสิบ่เผาแล้วเนาะบัดนี้เพิ่นของเพิ่น ของเพิ่นเขาเต็มๆเลยครับ เขางามอีกต่างหากครับสำหรับตัวเลขครับ ครับมาไปต่อนะครับเนาะสำหรับปูขุนมันจะส่งมาแล้วครับ สำหรับตัวเลขปูขุนนะครับเด้อเป็นลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่สิบสี่แหละครับ เป็นลาวเด้อครับเด้อครับ ลาวพัฒนาแหละครับ เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุภูสุคนครับ เอาเงินใส่วันวาเลนไทน์เนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่ สิบสี่นะครับเด้อสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับ วันแห่งความรักเนาะครับเนาะมอบความรักให้ซึ่งกันและกัน ครับ แต่อย่า ความสั่งกันกัดเอาถิ่มไปเลยเนาะครับเนาะ ครับสำหรับ วันวาเลนไทน์ครับเอาแต่ความดีความงามมาหากันนะ ครับสำหรับปู่ขุนเพิ่นให้มาวิ่งบนล่างครับ บนล่างของเพิ่น บนล่างครับเหล็กวินเหล็กเที่ยงของเพิ่นก็มาแบบเดียวเก่าแหละครับ เหล็กวินของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ ก็มีมาหนึ่ง หนึ่งสาม ห้า หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปดเก้า หก เจ็ด แปด เก้าครับเอาไปจับ ไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักผู้คัดกับพานเด้อครับเด้อ ครับ ลูดเพิ่นครับลูดปูขุน ลูดไปที่หกกับแปดนะครับเด้อ หกกับแปด หกกับแปด มาแล้วครับหกกับแปด จับคู่มาให้ จับคู่มาให้เพิ่นก็มีทั้งหมดหกคู่ครับ เพิ่นให้มาหนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้าเด้อครับเด้อหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งหก หกแปด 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 เจ็ดเจ็ด ส่วนมากเด็กปูนี่บ่ค่อยเป่าที่ส่วนเพิ่นเป่าเพิ่นก็ว่าเป่าเด้อครับเด้อเพิ่นสิเพิ่นสิรูดมาเป็นเป่าไปเลยครับเจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดหนึ่งครับ จอจันแล้วเนาะครับเนาะสำหรับหวยนี้ ของรัฐของไทยก็ได้ครับ รัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสามตัวเลขสามตัวมีอยู่สามหางเด้อครับเด้องวดนี้เพิ่นให้มาสามหางสามคู่ แปด หก หนึ่ง หก ก็คือเก่าแหละครับหกแปดหนึ่งครับแต่ว่ากับของเพิ่นก็มางามอยู่ ครับเจ็ด หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า ครับ มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาเพิ่นให้มา ก็มีเลขแมวนะครับแมวจับให้เพิ่นครับเลขแมวเนาะครับเนาะครับแมว แมวเหมียวครับ แมวเหมียวนำโชคของเพิ่น ก็มีห้า ห้าสาม เก้าหก เก้าหกนะครับ เก้าหกเนาะครับเนาะ งาม สำหรับปู่ขุน วันที่สิบสี่เหรอครับ ปู่ขุนพารวยเหรอครับ เพิ่นพารวยอีหลีเหรอครับ พารวยเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขเพิ่นกลมมาให้เลขเด่นเลขกลมมันเนาะ งวดวันที่สิบสี่นะครับเด้อบนล่างครับ เลขวินเลขเคียงเพิ่นเก่าไปจับเบิ่งครับ ของเพิ่นงวดที่แล้วก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับ หลุดไปที่แปดกับหก หกกับแปดแหละครับ อันนี้เป็นเลขแมวนะครับเด้อครับ กลมเพิ่นกลมมาให้ก็มีอยู่ แปดหก หกแปดหกแปดนะครับเนาะตัวกลมของเพิ่นครับ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งมีอยู่สองกลมครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ แปดหกหนึ่งนี่ครับซุมนี้ก็เป็นตัวรองนะครับเด้อครับสำหรับเลขแมวนี่ก็พิจารณาเบิ่งครับ มักก็จังจัดนะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับมื้ออื่นพุ่นละมันจังสิออกครับมื้อนี้ก็วัน วันอังคารเนาะครับเนาะอื่นกับวันพุธครับก็พอมีเวลาครับ หาเบิ้งครับ ถ้าจังมักจังขัดนะครับ มักจังจัดครับขัดกับผ่านครับผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานครับครับ ครับพบกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ